มาพูดถึงความสุขความจิ้น B&B นะคะพี่น้องขาจากเพื่อนรักจะไปถึงแฟนได้ไหมเทวดาปักผักเข้าหากันเป็นคู่กันที่สร้างที่สู้ไปนำกันในหัวใจแม่ตอนนี้ก็จิ้นนำคือกันเด้อพี่น้องขาเนาะและคำพูดบนเวทีวันที่8นะอุ้ยปลาบปลื้มปิติมากฝากทุกคนที่ดูอยู่หน้างานหรือที่ดูในไลฟ์สดนะคะกดติดตามผู้ใหญ่บ้านเยอะๆแล้ว support บิ๊กเยอะๆนะคะหนูขอแค่นั้นเลยไม่อยากได้อะไรเลยอยากให้ทุกคนรักบิ๊กให้มากๆเพราะเขาตั้งใจมากๆวันนี้หนูมีเจตนา เพื่อบิ๊กคนเดียวนะหนูไม่ขอฝากอะไรของตัวเองแต่อยากให้ทุกคน support บิ๊กตลอดไปมามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเนาะ enjoy กันใหม่นะ สุขในหัวใจแล้วยิ่งไปฟังสัมภาษณ์มื้อนี้เด้อพี่น้องค่ะ ยิ้มเปิดยิ้มเปยค่อยก็ได้ ฟังสัมภาษณ์ของเบสวันนี้ยิ่งทำให้แม่ๆปลื้มปิ่ม
สุขดีค่ะ ไปร้องเพลงมาด้วยล่าสุดแฟนคลับเยอะเลย
เออ แล้วไงล่ะแล้วเพลงอะไรที่ร้อง
ไม่กล้าบอกเธอ
ไม่กล้าบอกเธอ
ดูเนื้อเพลงสิ
ดูเนื้อเพลงสิ
จะบอกว่ารักเธอจะซึ่งจะบอกเห็นปะ มันเราต้องไปข้างหน้าแล้ว
ก็เป็นเดี๋ยวร้องความหมายมันนี่หรือเปล่าเดี๋ยวคนอื่นเขาคิดว่าเออร้องให้ใคร
รักไม่ต้องการเวลาอย่างเงี้ยเห็นไหม
เออ
Move on แบบมีคุณภาพ
ใช่ เพลงก็สื่อไปหมดแล้ว
เนาะอันนี้
ตอนนี้มีความสุขดีค่ะ ไปร้องเพลงมาด้วยล่าสุดแฟนคลับเยอะเลย
แค่นี้แหละพี่น้องขานะคะโอ้ยแม่ๆละปลื้มปิตินำละวันนี้ยืนยันแล้วเด้อเพลงก็ซื้อไปหมดแล้วนะคะรักไม่ต้องการเวลา เนาะไม่มาเปย์ใครอีกแล้วแต่นะหากินสู้ไปด้วยกันเด้มีปิดท้ายอีกเด้พี่น้องปลื้มบ่ รอชมเตรียมไฟผูกแขนละหอ <laughs> อุ้ย